ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำปั๊มซับเมิร์สนะครับเป็นแบบแปรงถ่านนะครับใช้กับโซลาร์เซลล์หรือแบตเตอรี่ก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับถ้าใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็ใช้แผง สามร้อย วัตต์ไปจนถึง สามร้อยห้าสิบ วัตต์ได้เลยนะครับถ้าใช้กับแบตเตอรี่ก็ใช้แบตเตอรี่สองลูกต่อแบบอนุกรมกันนะครับเพื่อที่จะใช้กับปั๊มตัวนี้ได้นะครับปั๊มตัวนี้นะครับจะเป็นแบบใบพัดนะครับไม่ใช่แบบสกรูส่งน้ำนะแบบใบพัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาอ่านสเปคให้ฟังนะครับตัวนี้จะเป็นยี่ห้อทารานะครับ Energy นะครับแล้วก็สเปคของตัวนี้ครับจะมีโวลต์นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับขนาดท่อนะครับอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วหรือว่า ยี่สิบห้า มิลนะครับ max head ความส่งสูงสุดนะครับการส่งสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะครับ power สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ current อยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับแล้วก็ max flow อยู่ที่ สาม คิว นะครับหรือว่า สามพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับปั๊มตัวนี้นะครับจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางของปั๊มนะครับอยู่ที่สามนิ้วนะครับสามารถเริ่มต้นลงบ่อบาดาลตั้งแต่สามนิ้วขึ้นไปได้เลยนะครับเพราะว่าบ่อบาดาลสามนิ้วจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามนิ้วครึ่งนะครับอ่าแล้วก็นะสายไฟนะครับที่มากับตัวปั๊มขนาดเจ็ดเมตรนะครับ โดยกำหนดนะครับสาย สีน้ำตาลคือขั้วบวกนะครับแล้วก็สายสีดำคือขั้วลบนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแบบใบพัดนะครับสามารถใช้กับบ่อบาดาลหรือว่าสระน้ำก็ได้นะครับแล้วแต่ความต้องการนะครับก็แรงดันก็ค่อนข้างสูงครับเหมาะนะครับ ถ้าหย่อนนะครับก็หย่อนอยู่ที่ประมาณยี่สิบนะยี่สิบเมตรนะครับก็กำลังโอเค ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรได้เลยนะครับผมใช้กับแผงสามร้อยสามสิบวัตต์หนึ่งแผง ก็ได้นะครับแล้วก็ราคานะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับผมครับ